นายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ
นายอนุทิน ชาญวีรกูลครับ
นายอนุทิน ชาญวีรกูลครับ
อนุทินครับ
นายอนุทิน ชาญวีรกูล
ทำไม ทำไม อนุทินถึงรอดทุกคดี จากถนนเป็นรันเวย์ก็รอด เลือก สวก็รอด เขากระโดงที่ดินก็รอด สามคดีติดติดกัน ศาลตีตกหมด บังเอิญเกิน หรือมีใครคอยอุ้มอยู่ข้างหลัง คำตอบมันอยู่ที่พรรคประชาชน ใช่ครับ พรรคที่เสียงเยอะที่สุด แต่ยกมือหนุนอนุทินเป็นนายก ถามจริง ถ้าไม่มีเสียงพรรคประชาชน อนุทินจะมั่นคงขนาดนี้เหรอ จะมีพลังไป จัดแจงคดีตัวเองได้แบบสบายๆไหม ศาลก็บอกขั้นตอนผิด กรมที่ดินก็บอกหลักฐานไม่พอ แต่พอการเมืองมั่นคง อำนาจอยู่ครบ คนคุมเกมนั่งเก้าอี้นายก แล้วใครบ้างจะกล้าเล่นงานจริงจัง เพราะงั้นบางคนเลยบอก อนุทินไม่ได้รอดเพราะศาลอย่างเดียวหรอก แต่รอดเพราะพรรคประชาชนยกมือให้มากกว่า แล้วคุณล่ะ คิดว่าเป็นแค่บังเอิญ หรือเป็นดีลการเมืองจริงๆ เรื่องนี้มันบังเอิญ หรือบังเอิญมีดีล